สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพขวัญด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามีคำถามอยากสอบถามเพขวัญว่านะฮะถ้าเกิดเราออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ครับผมพร้อมกับการที่เราเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว หรือเรามีอาการของการติดเชื้อโควิดครับพี่ขวัญ แบบนี้เราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวก็คือเขาก็จะมีอาการที่ไม่รุนแรงนะคะ เราสามารถรักษาตามอาการได้เลย แต่สำหรับผู้ป่วยก็คือจะต้องอยู่ที่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือออกไปไหนไม่ได้ สิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็คือขอวานให้กับเพื่อนหรือญาติสนิทนะคะ หรืออาจจะใช้บริการ Messenger นะคะ ให้เขาไปซื้อยาตามอาการที่เพื่อนๆมีได้ แต่เพื่อนๆควรที่จะแจ้งข้อมูลนะคะ สี่อย่างด้วยกันนะคะ ให้กับ Messenger เพื่อที่จะไปบอกกับเภสัชกรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้ยา โรคประจำตัวนะคะ มีตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่านะคะ หรือตอนนี้ให้นมบุตรอยู่หรือเปล่า สี่อย่างนี้นะคะ ต้องบอกถึง กับเภสัชกรนะคะ สำหรับอาการก็รักษาตามอาการ มีไข้ก็รักษาด้วยยาลดไข้ มีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกนะคะ เจ็บคอเนาะ อันนี้ก็คืออยากจะให้ข้อมูลด้วยนิดนึงว่าอาการเจ็บคอจากเชื้อโควิดนะคะ เป็นการติดเชื้อไวรัสนะ การกินยาต้านปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็นเนาะ
อืม อืมโอเคนะครับผมเนาะอย่าลืมแจ้งข้อมูลนะครับเรื่องของประวัติของการใช้ยานะครับแพ้ยาโรคประจำตัวต่างๆนะครับให้กับเภสัชกรทราบในทุกครั้งด้วยในการซื้อยานะครับผมวันนี้ขอบคุณเพขวัญมากๆเลยครับที่มาให้ความรู้นะครับผม
เพราะเราห่วงใยคุณ